สวัสดีครับผมกรชัยนะครับกรชัยสร้างบ้าน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ในเขาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับ at บ้านนานครนายกนะครับ พักเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนไปที่สระบุรีมานะครับไปอบรมกับอาจารย์รถมานะครับ ก็เลยหาที่พักนอนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้สวยงามเลยครับในเขาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท at บ้านนานครนายกนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็น ที่พักนะครับโดยรอบๆเลยครับเดี๋ยวเราพาเดินดู มีที่สร้างยังไม่เสร็จก็มีนะครับน่าจะ รองรับคน เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้โอ้โหนี่ก็ เราพักแบบนี้นะครับ นี่ครับพักตรงนี้เด็กๆก็ยังไม่ตื่นครับนอนกันอยู่ มีสะพานด้วยข้างเขาด้วยนะครับ น่าเอาไปทำที่บ้านนะครับเนี่ย สวยดีแบบนี้ <laughs> อืม อ๋อเนี่ยเดี๋ยวไปดูเขาก่อสร้างตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะมีคนเข้าพักแล้ว ด้านในเขาก็ ก่อจากอิฐมวลเบา นะครับ ห้องก็ไม่ใหญ่มากนะฮะ มีห้องน้ำในตัวตรงนี้ น่าจะนอนได้หลายคนนะตรงนี้ <coughs> ไฟโซลาร์เซลล์ด้วยครับ ปลูกต้น อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ สน สนอะไรนะ สนเล็กๆกันยุงอ่ะ สน นี่ครับ มีวิวเขาด้วย เมื่อคืนฝนมาเลยครับ
ครับ
<laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
ลำลูกกาครับ
อ๋อลำลูกกานะฮะ มาจากชลบุรีครับ
อ๋อ ไปแถวริมน้ำมันสวยนะ
อ๋อ ตรงไหนนะครับ
ฮะ
แถวไหนนะครับ
ตรงตรงไปบ้านไอ้ของไอ้ของบ้านบึงก็สวย
อืม
เนี่ยขับรถไปนิดเดียวก็ถึงเลยนะ
ของบ้านบึงใช่ไหมครับ แต่น่าจะเต็มครับมัน อ๋อ นี่จัดสวนใช้ได้เลยนะ เฮ้ยมานะครับ ในเขาคาเฟ่ รถก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้มีสวนเลย เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย มะยงชิดป่ะ สวนมะยงชิดป่ะ น่าจะเป็นต้นมะยงชิด นะครับ ข้างบนก็เป็นคาเฟ่นะครับ ร้านกาแฟ มีที่ทานข้าวนะครับ ด้านบน นี่ครับ มีที่นั่ง โอ้โห บรรยากาศดีนะครับเนี่ย บนเขา เหมือนเขาแถวบ้านเลย เหมือนเพชรบูรณ์ <laughs> เหมือนเพชรบูรณ์เลยเนี่ย มีต้นมะม่วง ต้นมะยงชิดหรือเปล่า เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อน
ได้เอากุญแจรถมาไหม
เอามา
เอามาตรงนี้
ด้านบนก็สวยนะครับ ก็ทำให้นั่งทานอาหาร นั่งน่าจะมานั่ง นั่งด้านบนดีกว่าเนอะ กินข้าว ร้านอาหารก็เปิดสิบโมงนะครับ นี่เป็นที่นั่ง ข้างน้ำได้เลย เดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างอีกครับ นะครับ ด้านในคือที่พักนะครับ เป็นสระแล้วก็สามารถนั่งนะครับ นั่งทานอาหารได้ข้างๆนะครับ ใส่สีเขียวไว้ด้วย สวยงามเลยครับ น้ำเขียว อ่า ตรงนี้เป็นนอนเล่นได้ โอเคครับ สวยงามมากครับ ในเขาคาเฟ่ แอนด์รีสอร์ทนะครับ ที่ at บ้านนานครนายกนะครับ สวยๆนะครับ ใครชอบการพักผ่อนสไตล์นี้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่บ้านนา นครนายกครับ วันนี้ผมก็ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องกรชัยสร้างบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ